ขั้นตอนแรกเปิดด้านข้างเพื่อที่จะใส่ถ่าน หากใส่ถ่านจนเซ็นเซอร์ติดแล้ว ปิดด้านข้าง จากนั้นนำมือมาด้านหน้าเซ็นเซอร์ เพื่อให้เซ็นเซอร์ตรวจจับและแอลกอฮอล์ไหลลงมาบนฝ่ามือ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปุณยวีร์
สวัสดีค่ะ
แถนยัง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกเลขที่สิบสี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวแพรวา ชุ่มหาสมบัติ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกเลขที่สิบเก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวมงคลธิดามานีมาน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกเลขที่ยี่สิบสามค่ะ
พวกเรากลุ่มเก้าวันนี้จะมานำเสนอ เครื่องกดเจลอัตโนมัติ
วัตถุประสงค์นะคะ ใช้งานง่าย พกพาสะดวก และสะดวกต่อการใช้งานค่ะ
ค่ะ และประโยชน์นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียจากการใช้ขวดหัวปั๊ม สอง เป็นการคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ให้มีความแปลกใหม่และทันสมัย น่าเรียนรู้ น่าค้นหา และอีกทั้งยังเป็นการสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาให้มีความก้าวไกลมากขึ้นไปค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ